ค้นคว้าหาความรู้นะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ชื่อว่า research นะคะ หรือกระบวนการหาความจริงหรือกระบวนการหาคำตอบของปัญหาอย่างมีระบบแบบแผน และมีวัตถุประสงค์ที่แน่นอน โดยอาศัยวิชาการทางวิทยาศาสตร์ จะไปให้ผีมาตอบคำถามเราก็ไม่ได้ จะไปจุดธูปบอกให้เจ้าพ่อกวนอูมาบอกเราเขาก็ไม่เชื่อนะคะ ดังนั้นมิติลึกลับเนี่ยเราต้องตัดออกไปเลย โชคชะตาวาสนาช่วยเนี่ยต้องตัดออกไปก่อนเลยนะคะ ของพวกนี้นะคะ ข้อมูลพวกนี้จะได้มาจากคนสิ่งแวดล้อม จากการลงศึกษา จากการจับต้อง แล้วก็จากสิ่งที่เราเห็น ได้เท่านั้น เขาถึงจะเชื่อได้ แล้วก็มาวางเป็นรูปแบบนะคะ มันจึงเป็นงานวิชาการได้ งานวิชาการไม่ใช่งานที่เราเขียนอยู่คนเดียว เอออห่อหมกอยู่คนเดียว แล้วจะมาให้คนอื่นเห็นตามที่เราเขียนได้ด้วย อันนี้ก็ไม่ใช่งานวิชาการ แต่งานวิชาการหมายถึงหรือการวิจัยหมายถึงสิ่งที่เราทำการศึกษาอย่างเป็นระบบ แต่บุคคลอื่นนะคะ ทฤษฎีอื่นมีความเห็นนะคะ มี impact มีบทสะท้อนต่างๆ ในเรื่องราวที่เรากำลังจะเขียนอย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นมาเรียงร้อยถ้อยความลงมา จนหาบทสรุปและเกิดองค์ความรู้ได้ อันนี้จึงถือว่าเป็นงานวิชาการได้ งานวิชาการจะเขียนคนเดียว เอออหอหมกคนเดียว จากชุดความรู้ของของตัวเองคนเดียวไม่ได้ ไม่ถือว่าเป็นงานวิชาการ แต่จะต้องมีงานวิชาการอื่นๆ ที่ถูกการตีพิมพ์ ที่ถูกการเขียน ที่ถูกการวิจัยมาแล้วในเรื่องราวที่เรากำลังจะเขียนอย่างเช่น อาจารย์ยโสธราเขียนเรื่องความเชื่อและพิธีกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยกุยหรือชาวไทยเขมรในเขตอีสานใต้ มันก็จะต้องมีคนที่ทำวิจัยเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและพิธีกรรมนะคะ พิธีกรรมสื่อสารหรือพิธีกรรมต่างๆ อื่นไว้อย่างมากมายว่าความเชื่อเนี่ยหมายถึงอะไร พิธีกรรมเนี่ยหมายถึงอะไร ปรากฏในพจนานุกรมไหม ปรากฏในงานวิชาการอื่นๆจากผู้ทรงอื่นๆหรือไม่ ถ้ามีปรากฏเอาท่านเหล่านั้นมาอ้างอิง support กับความเชื่อและพิธีกรรมของเรา อย่างนี้จึงถือว่าเป็นงานวิชาการ แต่ถ้าเขียนของเราเองเอออห่อหมกหน้าเดียวนี่เป็นของเราเขียนเรียงความทั้งหมดนั้น เขาเรียกว่างานของฉัน ไม่ใช่งานวิชาการนะคะ อันนั้นงานของฉันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าทำไมจะต้องทำวิจัยนะฮะปริญญาตรีว่าอ้าวฉันเรียนมาสี่ปีทำไมฉันต้องทำวิจัยในชั้นเรียนด้วยนะคะเมื่อวานนะคะก็มีนิสิตปริญญาตรีนะคะสาขาพระพุทธศาสนากับการสอนสังคมมาหาอาจารย์นะคะถึงที่พักเลยสิบเอ็ดคนมาปรึกษาเรื่องการทำวิจัยในชั้นเรียนแล้วเดี๋ยวนี้บังคับให้การทำวิจัยในชั้นเรียนเป็นแบบบุคคลบุคคลนะคะในสมัยของอาจารย์นะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนั้นให้ทำเป็นกลุ่มสามคนห้าคนสี่คนแล้วแต่นิสิตนักศึกษาเนี่ยจะมากจะน้อยอย่างไรแต่ทุกวันเนี่ยให้ทำเดี่ยวเลยนะคะให้ทำเดี่ยวเลยแล้วทีเนี้ยเด็กก็ไม่รู้ว่าระเบียบวิธีวิจัยของตัวเองจะเป็นอย่างไรวิธีการหาชื่ออย่างไรแล้วก็จะต้องเดินเรื่องไปแบบไหนอย่างไรนะคะเพราะว่านิสิตปริญญาตรีเนี่ยเด็กก็คือเด็กนะเด็กก็คือเด็กไม่สามารถที่จะไปอ่านหนังสือเป็นสิบสิบเล่มได้ดังนั้นผู้ที่เป็นอาจารย์ที่ มีความเชี่ยวชาญก็จะต้องแนะนำว่า งานวิจัยที่ตนเองจะต้องทำเนี่ยนะคะหรือศึกษาอิสระหรือการค้นคว้าอิสระของตนเองเนี่ยก็จะต้องเจาะไปที่เรื่องแล้วก็ขยายไปที่วัตถุประสงค์แล้วก็ เราจะต้องทำกระบวนการศึกษาตามกรอบรูปแบบของตนเองเพื่อให้เด็กเนี่ยเกิดความเข้าใจ นะคะดังนั้นการทำวิจัยเนี่ยทำไมจะต้องทำวิจัยสองเรื่องเลยที่อาจารย์เจอนะประสบการณ์ ประสบการณ์สิบกว่าปีมาจากการเขียนหนึ่งการวิจัยกับการสร้างเสริมองค์ความรู้ทางวิชาการเราเขียนงานอะไรก็ตามจะเป็นบทความทางวิชาการก็ตามจะเป็นงานวิจัยก็ตามนะคะจะต้องมีองค์ความรู้ตามรูปตามหลักวิชาการที่เชื่อถือได้ที่เชื่อถือได้ในที่นี้นั้นหมายถึงมันผ่านกระบวนการวิจัยแล้วนะคะมันผ่านกระบวนการวิจัยแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นบทความทางวิชาการเขียนโดยผู้นั้นไม่ต้องผ่านกระบวนการวิจัยแต่จะต้องเป็นผู้ที่ผ่านกระบวนการทำวิจัยมาแล้ว ทำไมถึงต้องเขียนบทความทางวิชาการ เขียนเพื่ออะไรหนึ่งการเขียนบทความทางวิชาการเพื่อนำเสนอองค์ความรู้ที่ตนเองเห็น หรือประเด็นปัญหา ทางสังคมหรือข้อสงสัยอย่างใดอย่างหนึ่งจนนำไปสู่คำตอบ จนนำไปสู่คำตอบหรือการคลี่คลายปัญหาหรือแนวทางการพัฒนาหรือคุณค่าหรือวิเคราะห์หรือแนวทางอะไรก็ตามแต่มันจะต้องหาทางออกให้กับเรื่องนั้นได้ว่าเมื่อคุณอ่านบทความเรื่องนี้แล้วคุณได้อะไร มีกระบวนการอย่างไรและสรุปในเรื่องนี้เป็นอย่างไร นะคะอันนี้ก็คือบทความทางวิชาการซึ่ง อาจารย์บอกได้เลยว่าสมัยแต่ก่อนว่าบทความวิจัยเนี่ยเป็นอะไรที่ยาก